อยากจะไปเข้าที่ไหน รุ่นพี่เตรียมจะช่วย น้องก็ต้องช่วย ปรบมือสองข้างมันจะดัง ขอให้น้องช่วยกันทำให้ดีที่สุดครับ
โอกาสมาถึงแล้วไขว่คว้าไว้ อันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้น้องเข้ามหาลัยได้ดีตามที่น้องคาดหวังไว้ครับ
อย่าลืมนะครับน้องเป็นกำลังหลักของชาติ คนหนุ่มคนวัยแรงเรายังเป็นคนที่มีองค์ความรู้ไม่ท้อถอยซื่อสัตย์สุจริตชนะทุกเรื่องครับ
น้ำเสียงแห่งความจริงใจ กลั่นจากประสบการณ์และความหวังดีของพี่ๆ ในนามสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยหรือ CGA เดินหน้าแผนงาน CGA One Team มอบหมายให้สมาคมอัสสัมชัญ รับผิดชอบงานพัฒนาการศึกษาแก่น้องๆโรงเรียนในเครือ ตามแผนงาน New Online Education
CGA เนี่ยประกอบด้วย สิบสี่ สถาบันที่มีชื่อเสียงชั้นนำของประเทศไทย ทำงานร่วมกันเป้าหมายเดียวกันให้สำเร็จ เราแบ่งงานให้ทุกสมาคมช่วยกันทำ เราถึงตั้งสโลแกนอีกอันหนึ่งว่ารวมพลังเพื่อสังคม พวกเราเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง โรงเรียนอัสสัมเนี่ยเกิดก่อนใครเพื่อนอายุร้อยกว่าปี มีชื่อเสียงมาก สร้างผู้นำข้าราชการนักธุรกิจชั้นนำของประเทศมากมาย ด้วยคุณภาพการศึกษา เราก็เลยมอบให้สมาคมอัสสัมชัญเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการพัฒนาการศึกษา
การพัฒนาการศึกษาสมาคมอัสสัมชัญเนี่ยให้ความสำคัญเพราะเราก็รู้ว่าจุดอ่อนของโรงเรียนก็คือการที่น้องต้องไปติวเองไปทำอะไรเองทาง CGA ท่านนายกธนาชัยท่านทราบบอกว่าอยากจะให้สมาคมอัสสัมชัญรับเรื่องการทำพัฒนาการศึกษาได้ไหมถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆเลยและพี่อ้นเชื่อว่าเป็นสมาพันธ์แรกในประเทศไทยที่ได้เริ่มทำโครงการในลักษณะนี้
แผนงานติวออนไลน์เพื่อสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยในฝัน เป็นงานเร่งด่วนลำดับแรก สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอบโจทย์วิถีการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า CGA รับผิดชอบจัดหางบประมาณมาดำเนินงาน โดยขอรับการสนับสนุนจากองค์กรขนาดใหญ่และศิษย์เก่าจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อเป็นหุ้นส่วนแห่งการสานประโยชน์ ทำความดีตอบแทนสังคมไทยในระยะยาว
เราก็อยากจะรักษาคุณภาพชื่อเสียงของสถาบัน ศักดิ์ศรีของสถาบัน ขณะเดียวกันเราก็อยากจะช่วยเด็กว่ารุ่นพี่ๆจะช่วยได้ยังไง และที่สำคัญคือผู้ปกครอง ถ้าเราไม่มาช่วยผู้ปกครองก็จะเหนื่อย จะไปติวที่ไหนก็ลำบาก แล้วมีค่าใช้จ่ายสูง เราก็เลยมีแผนนี้จะติวให้ฟรี ก็โชคดีเรามีองค์กรชั้นนำของประเทศมาสนับสนุนโครงการ
การที่เราจะทำติวเตอร์หนึ่งเราต้องมีงบประมาณ สมาคมอัสสัมชัญออกตัวครั้งแรกเลยนะครับ พี่อ้นก็ได้ประสานไปกับทางปตทสผซึ่งมีพี่ช้างท่านพงศกรทวีสิน ซึ่งเป็นอัสสัมพินิกเนี่ยก็เรียนพี่ช้างว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการของ CGA คือสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าในเครือเซนต์คาเบรียลอย่างนั้นถ้าเราทำให้น้องๆของเราทั้ง สิบสาม หรือ สิบสี่ โรงเรียนที่ว่าเนี่ยนะครับเข้มแข็งได้ความรู้เพิ่มกว่าที่เขามีอยู่ หรือเขาไปติวเอง มันจะทำให้น้องๆชั้นม หก ก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยของรัฐในระดับแนวหน้า นอกจากปตทสผก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่วิวัฒน์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมาคมอัสสัมชัญเชื่อมกับท่านวิไทยรัตนากรธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นธนาคารของคนไทยทั้งประเทศ เมื่อเสนอเรื่องไปทั้งสององค์กร แล้วแนบรายละเอียดไปว่าเรามีเครือข่ายที่จะติวไม่ใช่แค่เด็กอัสสัมชัญทั้งสองตอบรับเลยนะครับ
CGA ส่งมอบสื่อ e-poster ให้น้องๆ สแกน คิว อาร์ Code เช็ครายละเอียดตารางการติว พร้อมประสานส่งมอบซิมจาก True ให้ครูฝ่ายวิชาการของทุกโรงเรียนในเครือ ส่งต่อให้ทุกคนสามารถเข้าสู่การติวออนไลน์พร้อมกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป
ช่องทางการเข้ามหาลัยเนี่ยเปิดกว้างมากกว่าพวกรุ่นผู้ผมในการเข้ามหาลัย มีเรื่องของการเข้าที่เป็นรอบ ที แคส ก็เป็นรอบปกติ แล้วก็รอบที่เป็นคณะที่เป็น International School แล้วก็รอบสุดท้ายคือรอบของแพทยศาสตร์ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ เภสัช กลุ่มนี้ก็จะมีการสอบ ซึ่งเขาก็จะเก็บคะแนนแล้วก็ไปยื่น เพราะนั้นเนี่ยในเฟสหนึ่งที่เราได้ริเริ่มขึ้นมานะครับเป็นการติวออนไลน์ หลังจากน้องๆเนี่ยปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งแล้ว การเรียนก็จะมี สอง รูปแบบ ก็จะมีการเรียนที่ผ่านไลฟ์โดยการใช้ระบบของ True ที่เรียกว่า True V-Room ทีมวิทยากรที่เราคัดมาเนี่ยเป็นวิทยากรระดับประเทศทั้งนั้น แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในแต่ละวิชาเลยหลักสูตรแรกคือกลุ่มนักเรียนที่อยากจะเข้าคณะปกติที่เป็น ที แคส ไม่ว่าจะเป็น ที แคส รอบ Portfolio ก็ดี รอบสอบ แกด แพท ก็ดี รอบสอบ โอ หนึ่ง ก็ดี เป็นกลุ่มที่มีการเลือกเข้ามหาลัยเยอะที่สุด ก็จะมีการติววิชา แกด แพท หนึ่ง แพท สอง แพท สาม ซึ่งเป็นวิชาหลัก ผมใช้คำว่าช่องทางปกติไปก่อน อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ เราก็จะตอบโจทย์ที่เป็นนักเรียน ในการเข้าคณะที่เป็น international เพราะช่องทางในการสอบเข้าเนี่ยหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่การสอบ แซท ซึ่งจะมีการสอบ แซท verbal คือภาษาอังกฤษ และ แซท ที่เป็นคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ถ้าเกิดน้องทำคะแนนได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะเข้าคณะอินเตอร์เนี่ย ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผมว่านักเรียนในเครือของสมาพันธ์ของเราเนี่ยน่าจะได้เปรียบ
ระบบ V-Room เรียนพร้อมกันแบบสดๆ จำกัดนักเรียนครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย คน และยังสามารถติวย้อนหลังผ่านระบบ V-Learn เวลาใดก็ได้ในช่วงปิดเทอมนี้ รองรับได้สูงสุดถึง ห้าพัน คน นอกจากนี้ CGA ยังได้รับความอนุเคราะห์จากทีมติวเตอร์ชั้นนำ ให้นำลิขสิทธิ์ภาพการติวแต่ละรายวิชา มอบให้แก่ สิบสาม โรงเรียนในเครือ เพื่อเป็นการส่งต่อความรู้ ความปรารถนาดีสู่น้องๆ ในรุ่นต่อไป
สำหรับน้องๆที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนต้องบอกว่าไลฟ์สดได้ผ่านระบบ VROOM นะครับเราก็จะมีระบบอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า VLearn ซึ่งคอนเทนต์ทั้งหมดที่เรียนในช่วงปิดเทอมเนี่ยน้องๆคนใดสามารถเข้าไปเรียนได้ตามความต้องการและเวลาใดก็ได้ เพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นระบบที่สามารถตอบโจทย์ให้น้องนะครับสามารถเรียนตัวนี้เพื่อเปิดโอกาสหรือเพิ่มช่องทางโอกาสการเข้ามหาลัยในช่วงตุลาคมนี้ด้วย อันนี้คือเฟสที่หนึ่งในเฟสที่สองเนี่ยก็จะเป็นช่วงเทอมสองซึ่งเทอมสองเนี่ยเราก็จะเพิ่มกลุ่มที่มุ่งหวังจะไปแพทยศาสตร์เภสัชทันตะนะครับเพราะฉะนั้นในเฟสสองก็จะมีอีกหลักสูตรหนึ่งเพิ่มเข้ามา
True นอกจากจะมีพี่บรลบเจรวนนท์ซึ่งเป็นหลักท่านเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ของสมาคมอัสสัมชัญแล้วเรายังมีคุณสุภชัยซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ True เมื่อเราทราบว่าทาง True มีแพลตฟอร์มซึ่งเหมาะสมกับเรื่องของการติวเตอร์หรือหรือเรื่องการศึกษาเราเชื่อมต่อไปทำสื่อไปเรียนคุณสุภชัยคุณชัยขานรับทันทีครับให้ทุกอย่างเป็นสิทธิพิเศษนะครับอันนี้ต้องแสดงความชื่นชมและความมีน้ำใจของความเป็นอัสสัมชนิกความเป็นเครือข่ายของศิษย์เก่าของ CGA ทั้งหมดซึ่งเชื่อว่าในปีต่อๆไปทุกโรงเรียนก็คงจะเข้ามาช่วยกันหมดเพราะว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีเหลือเกินเราได้คัดเลือกอาจารย์ระดับแนวหน้าซึ่งเรียนตรงๆเลยนะครับว่าต้องให้เครดิตกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาได้ใช้อาจารย์ทีมนี้ติวมาแล้ว
ความสำเร็จอันนี้เนี่ยหนึ่งต้องขอบคุณกรรมการของสมาพันธ์ ซึ่งประกอบด้วย สิบสี่ สถาบันทำงานเป็นวันทีมจริงๆ สอง ต้องขอบคุณพลเรือเอกประพฤติพรหรือเราเรียกว่านายกอ้นที่เป็นหัวแรงท่านเป็นนายกสมาคมอัสสัมชัญ แล้วก็โชคดีที่ได้ทีมน้องๆทั้งดร.กฤษดาทั้งหมอทรงทั้งทีมงานน้องๆนะโอ้โหช่วยกันเต็มที่และที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนที่เห็นความสำคัญของการศึกษาของประเทศชาติ
สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยหรือ CGA มุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อก่อประโยชน์สูงสุดแก่น้องๆนักเรียนช่วยลดภาระของครูบาอาจารย์ตลอดจนผู้ปกครองในยามวิกฤต จับมือเดินหน้าฟันฝ่าไปด้วยกันเพื่อเกียรติยศและชื่อเสียงแห่งสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน
วันนี้มันถือเป็นโอกาสดีโอกาสทองเลยนะครับของน้องๆที่สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าในเครือเซนต์คาเบรียลเนี่ยนะครับโดยท่านธนาชัยท่านรับโครงการนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สปอนเซอร์สมาพันธ์ก็จะเป็นคนออกเงินเองด้วยนะตอนแรกเลยนะแต่เป็นความโชคดีบอกแล้วว่าเรามีศิษย์เก่าที่น่ารักสิ่งที่ได้มาเป็นเทปหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราไม่หวงนะครับน้องๆที่มีความสนใจในโรงเรียนอื่นๆก็สามารถเชื่อมได้ในอนาคตวันนี้โลกมันไปโลกดิจิทัลมันไปเรื่องของเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องของออนไลน์มันเป็นเรื่องอะไรทั้งหมดแล้วพวกพี่เนี่ยจะอยู่กองหลังจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนน้องๆจะหาทุนลงทุนลงแรงลงใจทุกอย่างเพื่ออยากเห็นน้องมีคุณภาพแข่งขันกับต่างชาติได้ อย่าลืมนะครับน้องเป็นกำลังหลักของชาติเป็นพลังอำนาจที่สำคัญมากๆคนหนุ่มคนวัยแรงเรายังเป็นคนที่มีองค์ความรู้ไม่ท้อถอยซื่อสัตย์สุจริตชนะทุกเรื่องครับ
เป็นโครงการที่ผมตั้งความหวังมาเยอะมาก เพราะเหตุผลก็คือแน่นอนปีนี้เราเจอปัญหาโควิดมาเยอะ การเรียนเนี่ยบางทีมันอาจจะกระท่อนกระแท่นนะครับ เด็กอาจจะไม่มีเวลาเตรียมตัวหรือสมาธิไม่มีนะครับ อันนี้ถือว่าเราเข้ามาเรียนแล้วโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ฟรีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆเนี่ยได้ใช้โอกาสนี้ เพราะว่านักเรียนม หก แล้ว ถ้าเกิดคุณทิ้งโอกาสภายในช่วง สามสี่ เดือนสุดท้ายของการเรียนไปเนี่ยมันไหลไปแล้วมันแก้กลับมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากน้องๆว่าโอกาสมาถึงแล้วไขว่คว้าไว้ อันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้น้องเข้ามหาลัยได้ดีตามที่น้องคาดหวังไว้ครับ
อยากจะไปเข้าที่ไหน รุ่นพี่เตรียมจะช่วย น้องก็ต้องช่วย ปรบมือสองข้างมันจะดัง แต่ที่สำคัญก็คือน้องๆ อย่าลืมศักดิ์ศรีชื่อเสียงของสถาบัน ที่รุ่นพี่ๆสร้างเอาไว้เป็นเวลาร้อยกว่าปี ขอให้น้องช่วยกัน รักษาศักดิ์ศรีชื่อเสียงของสถาบันทำให้ดีที่สุดครับ
สนับสนุนโดย